เปลี่ยนจากคลิกแล้ววิ่งไวมาเป็นคลิกและกระโดดสูงนะครับ กระโดดสูงแบบไหนก็แบบนี้นะครับ กระดึบกระดึบกระดึบเลยนะครับ <laughs> สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่ใน map Jump Race นะครับ คลิกให้เยอะและกระโดดให้สูงนะครับ เหลือเวลาอีกสิบกว่าวินะครับ กระดึบไปเลยสุดจัดนะ กระดึบกระดึบกระดึบ และที่สำคัญแบบนี้นะครับ มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ นี่ ซึ่งใช้ win นะครับในการสุ่มเหมือนกับ Race Clicker เลยนะครับ สุ่มจากตรงนี้ได้เลยเหรอเอาลองดู ได้ปะนี่ไง เอ้า ตรงนี้ก็มีตู้นะ เนี่ย มันใส่ได้กี่ตัวนี่ เอาใส่ได้ตัวเดียวเหรอแล้วอันไหนโหดกว่า เอาไม่บอก status เหรอ เอา <laughs> What the อาศัยเจ้าหมาน้อยไปละกัน สัตว์เลี้ยงโยด้าด้วยนะครับ แบบมีเส้นมีสายนะครับ แล้ว เอ่อ เจ้าน้องแมว สีม่วงเลย โอเค ใส่น้องหมานะครับ ไปไปไปกระโดด ทำไมช้า อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้คลิกไง <laughs> ก็เลยช้านะครับ อ๋อ slow motion <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอคลิกรอคลิก high score ผมอยู่ที่หกร้อยสี่สิบสี่นะครับ ถึงไหมนี่ ไม่น่าจะถึงว่ะ เพราะว่าเอา win ไปซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ผมเพิ่งจะสังเกตนะครับว่ามันมีอันนี้ด้วย เนี่ย เป็นออร่าเนี่ย ออร่าของตัวละครนะครับ เนี่ย เป็นแบบ เอ่อ สายฟ้านะครับกระโดด ไม่กระโดดดิ กระดึบกระดึบกระดึบนะครับ <laughs> กระดึบแบบ เออ น่ารักเจี๊ยด ชั้นที่แปดแล้วนะครับ โอเค อ๋อ มันกระโดดให้เองเลยนี่ ไม่ต้องกดนะครับ โอเค โอเค ชั้นที่เก้า ชั้นที่สิบ ชั้นที่สิบสี่แล้วนะครับ เหลือเวลาอีกเจ็ดวิ ไม่น่าจะทัน ชั้นต่อไปเนี่ย สูงสุดผมกี่ชั้น ดูได้ปะ ดูไม่ได้ ดูได้แค่แบบ เอ่อ ความสูงนะครับ แล้วในเมื่อสัตว์เลี้ยงมันไม่มีพลัง แล้ว เราจะสุ่มไปทำไมอ่ะ ใช่ปะ หรือแบบจะเอาแบบแค่ความเท่นะครับ อ่ะคลิกก่อน เอาแค่เฉพาะความเท่ของ เอ่อ เอฟเฟกต์สัตว์เลี้ยง โอ้โห ได้โคตรน้อยเลยว่ะ คลิกช้าเกินไป อ่ะเดี๋ยวค่อยมาสุ่มนะครับ ตู้ร้อย win เนี่ย ไปไปกระโดดกระโดด ดึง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  ยังไงก็คือการกระดึบกระดึบนะครับ อย่างนี้เนี่ย มองยังไงเป็นกระโดด <laughs> กระดึบกระดึบกระดึบ สุดจัด กระดึบเก่งจังน้อง <laughs> น่ารักเชียว <laughs> ตอนนี้มีวินอยู่เนี่ยสองร้อยกว่านะครับ เดี๋ยวจบรอบนี้จะไปสุ่มตู้นะครับ แล้วก็มี power เนี่ยห้าพันนะครับ ห้าพันพอดีเป๊ะเลย เหลืออีกสิบกว่าวินะครับ กระดึบต่อเลยน้อง สุดจัด โอเค อ่ะไป ตู้หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะคลิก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  ได้อะไรอ่ะปลาหมึกเออ ใส่ไปเลย เส้นออร่าเป็นแบบสีชมพูนะครับ ไม่มีค่าพลังแต่อย่างใดเหมือนเดิมนะครับ น่าจะแบบสุ่มแบบใช้เพื่อความเท่นะครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้นะครับปลดล็อกแล้ว เป็นสีอะไรชมพูเหมือนกัน โอเค กระดึบกระดึบเลย กระดึบต่อเลยน้องนะ ผมเพิ่งจะสังเกตนะครับว่ามันมีอยู่หนึ่งร้อยชั้น สูงสุดที่ผมไปได้เท่าไหร่ยี่สิบชั้นเออ โอเค ยาวเลยนะครับ อีกยาวไกลกว่ามันจะทะลุชั้นหนึ่งร้อยนะครับ วิ่งยาวๆอ่ะ วิ่งอะไรอ่ะ กระโดดยาวๆนะครับ <laughs> หัวจะปวด รอบที่แล้วเกือบจะไปถึงชั้นที่ห้าสิบแล้วนะครับ รอบนี้น่าจะถึงนะครับ ตอนนี้ power เนี่ยหนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบนะครับ กระโดดอย่างสูงเลย เหลือเวลาอีกสามสิบวินะครับ ตอนนี้อยู่ชั้นที่สี่สิบนะครับ น่าจะนะ ใช้คำว่าน่าจะนะครับ น่าจะทะลุชั้นห้าสิบนะครับ สี่สิบห้าแล้วนะครับ เหลืออีกห้าชั้นกับเวลาสิบวิสุดท้ายนะครับ สี่สิบเจ็ด ไม่ถึงเหรอ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า โอ้ เกือบเอ้ยเอ้ย นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ อ่ะรอบนี้น่าจะถึงของแท้เลย แบบแท้ๆเลย ได้มาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้านะครับ อ่ะไปไปรีบกระโดดครับ ทำเวลา อ่ะรอบนี้ขอแก้มือนะครับ ทะลุชั้นห้าสิบแบบแท้ๆเลยนะ <laughs> สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เวลาเหลืออีกห้าวิ สี่เก้า เอ้ย อ๋อพอทะลุมันแบบเป็นเส้นเดียวไปเลยนะครับ แบบสีดำๆอ่ะ อ่ะกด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  ชิดขอบเลยนะ ไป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  ได้น้อยกว่ารอบที่แล้วว่ะ น้อยกว่าประมาณหนึ่งร้อยนิดๆนะครับ สิบวิสุดท้าย น่าจะเท่าเดิมว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง ไม่เท่าเดิม สีสันมันก็แบบ คล้ายๆเดิมนะ โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ใครที่อยากจะเล่นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บาย หันหน้าหนีเฉยสุดจัด